แข็งแรง แข็งแรงปะ มาลูกมานี่มา
เดินทางฉันติดคนแล้ว
มาลูกมา เออตามเหรอลูกเหรอ ไหนไปดูสิแม่ไปดูอะไร หืมแข็งแรง
ไม่เอาไปขึ้นอะไร
แข็งแรงปะ
เฮ้ยปืน
มาตามแม่มา ไปกินข้าวลูกปะโอ้ยไม่ต้องวิ่งเร็วลูกไม่ต้องวิ่งเร็ว เอออยู่ตรงนี้แหละ แข็งแรงมา
พ่นไฟ ตืด กัน
กันแม่ถ่ายอยู่กันจะเอาขาเข้ามาใหม่
เรื่องเลยอะ
ซัน
มา
เออไม่เอาไม่เล่น
เอาขาเข้ามาอยู่หน้ากล้องเลย ไหนดูสิหนูชื่อแข็งแรงเหรอลูก โตยังไหนดูสิ
กินข้าวเสร็จยัง
โตแล้วไปะไปลูกมา วิ่งจูดเลย